สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาแคปหน้าจอ iPad กันนะครับ วิธีแรกเนี่ยเป็นวิธีที่ง่ายนะครับ แต่ผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าปุ่ม Home เราจะเสียนะครับ เราต้องกดปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม Home กับปุ่ม power นะครับสองปุ่มนี้นะครับ เรากดพร้อมกันนะครับ เห็นไหมครับเขาจะแคปหน้าจอให้แล้วนะครับ อันนี้คือวิธีแรกนะครับ ต่อไปเป็นวิธีที่2นะครับ เราต้องมีปากกาของ Apple Pencil นะครับ โดยลากจากล่างซ้ายขึ้นไป 45 องศานะครับ ลากไปอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ การแคปหน้าจอนะครับ เวลาเราจะเอาภาพนี้ไปเก็บไว้ที่ไหน เรามากดที่เสร็จสิ้นนะครับ เราเอาไปบันทึกไว้อย่างแอปรูปภาพ เราก็กดที่บันทึกไว้ในแอปรูปภาพ อันนี้คือวิธีที่2นะครับ ต่อไปวิธีที่ 3 เรามาใช้ปุ่มนี้นะครับ ก็คือปุ่ม assistive Touch นะครับ จะไปตั้งค่านะครับ ว่าให้แคปด้วยปุ่มนี้นะครับ วิธีการตั้งค่าเราเข้าไปที่การตั้งค่าเลยนะครับ แล้วมาที่การช่วยการเข้าถึงนะครับ หลังจากนั้นให้เรามาที่สัมผัสนะครับ หลังจากนั้นเราต้องมาเปิดตรงนี้นะครับ ปุ่ม assistive Touch นะครับ เราต้องเปิดไว้นะครับ เราจะตั้งค่าแบบไหนนะครับ เราจะกำหนดเมนูเองก็โดยตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมไม่ตรงนั้นนะครับ ยุ่งยากไปนะครับ เราจะแตะ1ครั้งแล้วเป็นแคปหน้าจอเลยหรือเปล่า แตะ2ครั้งเป็นแคปหน้าจอเลยหรือเปล่า หรือกดค้างเป็นแคปหน้าจอหรือเปล่า ทีนี้ผมสมมุติว่าผมแคปหน้าจอบ่อยมากนะครับ ผมให้แตะ1ครั้ง แต่อันนี้1ครั้งเป็นการแคปหน้าจอเลยนะครับ เราก็มาตรงนี้นะครับ แตะ1ครั้งนะครับ เราก็คลิกไปเลยนะครับ หลังจากนั้นตรงนี้นะครับ ถ่ายภาพหน้าจอเราก็มาจากติ๊กตรงนี้นะครับ กลายมาเป็นติ๊กตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราก็สามารถที่จะแคปหน้าจอด้วยปุ่ม Assistive Touch นี้ได้แล้วนะครับ ปุ่มนี้นะครับ เราจะแคปหน้าจอนี้นะครับ เรากด1ครั้ง เห็นไหมครับเขาแคปหน้าจอนี่คือวิธีที่3นะครับ ต่อไปเป็นวิธีที่4นะ ถ้าใครใช้ iPad นะครับ เป็นแป้นพิมพ์เหมือนกับโน้ตบุ๊กเหมือนกับ PC นะครับ เราก็สามารถที่จะแคปหน้าจอจากแป้นพิมพ์นั้นได้นะครับ นี่คือ MacBook ของผมนะ ผมที่ต่างว่าอันนี้เป็น iPad ของผมนะครับ แล้วก็มีแป้นพิมพ์อย่างนี้นะครับ แยกต่างหากนะครับ ทีนี้เราจะแคปหน้าจอสมมุติว่าเราจะแคปหน้าจอ อันนี้สมมุติว่าเป็น iPad นะครับ เราจะแคปหน้าจอนี้นะครับ เรากด 3 ที่นะครับ ก็คือ Command นะครับ Shift แล้วก็เลข 3 นะครับ พร้อมกันนะครับ พอหลังจากที่เรากดปุ่ม 3 ปุ่มนี้ก็คือเป็นการแคปหน้าจอนะครับ ภาพหน้าจอก็จะมาอยู่หน้าจอหลักของเรานี้นะครับ จริงแล้วต้องใช้ 2 มือสะดวกกว่านะครับ อันนี้ผมถ่ายไว้อีกมือนึงนะ Command Shift แล้วก็เลข 3 นะครับ ดูที่หน้าจอนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นของ iPad อ่ะการแคปก็มันจะอยู่ที่มุมนะครับ มันจะไม่ขึ้นเหมือนของ MacBook นะครับ คลิปนี้เป็นการแคปหน้าจอของ iPad 4 วิธี แต่วิธีที่ 4 นี้ผมเอา MacBook ของผมมาทำตัวอย่างนะครับ เพราะผมไม่มีแป้นพิมพ์ของ iPad นะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ